Audio Jungle.
ตัวแรกวันนี้ไปที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์เคาลีกาเป็นเกมคู่ระหว่าง เค ที พี พบกับทางอินเตอร์ตูคูนะครับคู่นี้ลงสนามเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตรงซึ่งทางเจ้าถิ่น เค ที พี ครับอยู่ในโซนท้ายตารางเป็นทีมบ๊วยนะครับเล่นมา สิบห้า นัดมี สิบ คะแนนยิงไป สิบหก ประตูแล้วก็เสีย สามสิบหก ประตูครับขณะที่อินเตอร์ตูคูเป็นทีมหัวตารางในเวลานี้ครับเล่นมา สิบห้า นัดมี สามสิบสาม คะแนนยิงไป สามสิบ ประตูแล้วก็เสีย สิบ ประตูนะครับผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมาครับ เค ที พี ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม เกมล่าสุดบุกแพ้ เอ ซี อูลูมานะครับ สอง ประตูต่อ สาม ขณะที่อินเตอร์ตูคูนะครับชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะจาโรมา สาม ประตูต่อ หนึ่ง สถิติการเจอกันคู่นี้นะครับก็เป็นทางอินเตอร์ตูคูที่ข่มมิดเลยครับชนะมาในการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับล่าสุดพบกันบ้านอินเตอร์ตูคูก็ชนะไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้โดยเงื่อนไขเนี่ยให้ทางทีมเยือนอินเตอร์ตูคูต้องชนะด้วยความห่าง สอง ประตูนะครับก็ดูว่าเป็นโจทย์ที่สูงเกินไปนิดนึงนะครับแม้ว่ามาตรฐานทีมจะเหนือกว่าฟอร์มก็เล่นดีกว่าแถมสถิติก็ค่อนข้างข่มนะครับแต่ถ้าไปเจาะกันจริงๆเนี่ยเกมเยือนของอินเตอร์ตูคูชนะคู่แข่งก็แค่หืดจับนะครับส่วน เค ที พี เองในบ้านเนี่ยเหนียวแน่นนะครับช่วงหลังไม่แพ้ใครมาสี่เกมแล้วเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยมองว่าเจ้าถิ่นสู้ได้นะครับแพ้ก็ไม่น่าขาดโอกาสยันเสมอมีครับคู่นี้เลือกไปที่เจ้าถิ่น เค ที พี ส่วนคู่ที่สองครับเป็นศึกฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเกมคู่ระหว่างวีบอกพบ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเป็นการแข่งขันนัดแรกของฤดูกาลนะครับลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงโดยทางเจ้าถิ่นวีบอกนะครับผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องนะครับก็ผลงานห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแล้วก็แพ้สองนะครับขณะที่ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับก็ชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งโดยตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับห้าครั้งหลังสุดที่พบกันเป็นทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนดีกว่านะครับชนะสามเกมส่วนวีบอกชนะหนึ่งเกมแล้วก็จบด้วยการเสมอกันหนึ่งเกมนะครับกับความน่าเป็นของเกมในคู่นี้โดยเงื่อนไขให้ทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนบุกมาชนะหนึ่งประตูเพื่อเฮเบานะครับก็ดูแล้วมองว่าไม่ง่ายนะครับเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาลด้วยครับแล้ววีบอกเองก็เป็นทีมที่ถือว่ามีมาตรฐานใช้ได้นะครับในบ้านเหนียวแน่นอย่างน้อยมีโอกาสยันเสมอได้คู่นี้เลือกไปที่วีบอกครับส่วนคู่ที่สามครับไปกันที่ศึกฟุตบอลโปแลนด์เกมคู่ระหว่างเลชพอตแนนพบกับทางคราโคเวียเป็นเกมนัดแรกของฤดูกาลนะครับลงสนามเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งผลงานช่วงที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเลชพอตแนนชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับล่าสุดเนี่ยเล่นในเกมซูเปอร์คัพแพ้กับทางลีเกียวอร์ซอไป หนึ่งสอง ครับขณะที่ทางคราโคเวียนะครับผลงานห้าเกมที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใคร ซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้เป็นเลชพอตแนนที่ดีกว่านะครับชนะมา สาม จาก ห้า ครั้งที่พบกันแล้วก็ไม่แพ้เลย กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้โดยเงื่อนไขให้ทางเลชพอตแนนต้องมี หนึ่ง ประตูยืนพื้นนะครับดูแล้วก็ยังมองว่าน่าเชียร์นะครับเปลี่ยนบอลเหนือกว่านะครับเล่นในถิ่นด้วย เพราะฉะนั้นมองว่าโอกาสชนะสูงมากนะครับก็ลุ้นไปที่ประตูที่ สอง ครับคู่นี้เลือกไปที่เลชพอตแนนครับ